ก็กราบสวัสดีพ่อแม่น้องพี่ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Monster Hunter World Iceborne นะครับ โอเค ผมจะพูดอะไรต่อวะ <laughs> Dead Air เลย ปกติก็ Dead Air อยู่แล้วนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวคุณอ๋อโอเค กระโดดลงไปครับ เราจะไปล่าตัวอะไรนะ ลูนาสตาปะที่อยู่ในไกดินแลนด์นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็จะเรียกผู้ช่วยแมวมานะครับ ให้มาช่วยนะครับ อาวุธที่ผมใช้จะเป็นธนูนะครับ ผมก็จะกิน Dash Juice เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมกินอาหารแมวเป็น Slugger ไปนะ ทำให้เลือดไม่เต็มนะครับ แต่ได้ มันไม่ใช่ Slugger หรอวะ ผมกินอาหารแมวที่เพิ่มพลังโจมตีระดับ L ไปนะครับ เฮ้ย เจอมาแล้ว แล้วก้อนหินอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องหาก้อนหินก่อนครับ ลูนาสตาเป็น monster no attack ครับ no auto attack ครับ ไม่ใช่ตัวที่จะโจมตีก่อนนะครับ เราก็สามารถย่องเข้าไปใกล้ๆเขาได้นะครับ ผมจะใส่ผ้าคลุม Impact นะครับ เอ้ย อ้าว อ๋อ ผมขอโทษครับ มัน auto attack <laughs> ใช่ไหม หรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้วะเฮ้ย มันไม่ได้ auto ไม่ใช่เหรอวะ โบะเขาให้ ล้มไปหนุ่ม เฮ้ย ทำไมมีแฟดอะ แล้วก็ผมยังพูดไม่จบว่าเป็นธนูน้ำแข็งนะครับ ที่จะเอามาฆ่าลูนาต้านะครับ โอ้ย ทำไมมันโกรธเร็วจังวะ เพิ่งจะจับมันโขกกำแพงไปครั้งเดียวนะครับ ลูนาต้าจะแพ้น้ำแข็งนะเอ้ย โอ้โห แม่ง โอ้ ระยะมัน เอ้ย ดีนะไม่รีบลุกขึ้นมาครับ เอ้ย คุณ มัน โอ้โห timing มันสุดๆไปเลย โอเค เราถอยมาก่อนดีกว่า ไม่งั้นแย่แน่ โอ้ ไม่มีเวลาอธิบายครับ เอ้ย โอ้โห ว่าแล้ว จะกิ้งออกข้าง ดันกิ้งถอยหลังนะครับ monster มันมาแนวตรงแล้วก็ล้มไปดิ แล้วทำไมมันวิ่งไปตรงนู้นหลายทีแล้วเนี่ย เฮ้ย งง อันนะ โอ้ย ยิงไม่เข้า มันต้องยิงปีกกับหางนี่ป่ะ ว้าย ผมไม่มีโอกาสได้ โอ้ไม่มีโอกาสจริงๆ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมบอกก่อนได้ไหมว่า อันนี้เป็นลูนาต้าแบบตัวสีขาวแล้วไม่ใช่ตัวม่วงเทมเพลอร์ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาใหม่ได้ไหม เราต้อง ใจเย็นๆครับ สูดหายใจเข้าลึกๆ โอเค เราเอาใหม่นะครับ ตะกี้เรา เราลนไปหน่อยครับ ไม่จับท่าทางการต่อสู้ของ monster นะครับ ตัวเขาก็ รู้สึกว่าจะโจมตีแบบต่อเนื่องมากๆเลย ไม่มีโอกาสได้ให้เราพักได้มั่งเลยนะครับ โอ้โห คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจับจังหวะอีกทีนึง อีกทีนึงเท่านั้น <coughs> แหม กี้มันก็อยู่ในระยะที่ผมไม่ค่อยชอบแหละ ขอ เอ้ย โอ้โห นั่นไงว่าแล้ว เราจะจับ มันโขกกำแพงนะครับ แต่ตอนนี้ผมไปไม่ได้ เอ่อ แล้วก็ โอเค เราจะ ผมจะบอกเพื่อนๆ แล้วก็บอกตัวเองด้วยแล้วกันว่า ระยะของมันนี่ไม่ใช่ เหมือนตัว ลืมชื่อมันอะ เทโอ นะครับ ระยะการโจมตีจะกว้างกว่า หนึ่งช่วงตัวได้เลยครับ มันทำให้เราแบบกะระยะมันผิดนะครับ สมมติเราคิดว่าจะหลบพ้นแล้ว จริงๆเรายังหลบไม่พ้นครับ ประมาณนี้นะ เพราะงั้นผมก็ต้องเผื่อ เผื่อระยะในการหลบอีกนิดนึงครับ อืม โอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ย ท่านี้มันแรง นี่เป็นท่าไม่ตายมันครับ โอ้ย คือต้องกระโดดแบบ ซูเปอร์แมนบ่อยๆครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ ซูเปอร์แมนก็คือแบบกระโดดแบบอมตะครับ ผมเรียกตามคุณมิ้นนะครับ คุณมิ้นเพื่อนของผมนะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วก็ตามนะครับ โขกมันได้อีกทีนึง โอ้ รู้สึกว่ามัน ยุ่งยากมากๆเลย ดื้อเหลือเกิน ดื้อเหลือเกิน โอ้ โอ้โห ไหม คุณมึง เดี๋ยวขอใช้แฟลชช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้โห นั่นไงบอกแล้ว ระยะมันไม่พ้นครับ <laughs> เดี๋ยวนี่ตัวขาวแล้วเนี่ย ไม่ใช่ตัวม่วงแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมเอาชาร์จเบสไปเนี่ยมัน <laughs> เดี๋ยวมันมันยากจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่เล่นธนูแม่งแล้ว ตายสองรอบติดแล้ว อ่าซีเบ้งยา นามาซีอีวาวา แล้วทำไมผมมาเกิดตรงนี้เนี่ย เอ๊ะผม ทำไมผมเกิดไกลจังวะอ๋อไม่ไกลนี่หว่าอ๋อมันก็วัดระยะให้แล้ว เฮ้ย <laughs> โอมา มันเป็นตัวที่อยู่ใน ไฮแรงภาคเก่านะเนี่ย โอ้โห ตายแบบต่อเนื่องตายแบบ โอ้ย ผมต้องทำยังไงดีวะ อ้าวปะจะ เฮ้ยเออต้องต้องกิ้งสองทีครับผมเริ่ม เริ่มรู้ระยะแล้ว เอ้ยอะไรวะผมทำอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ จะโดนทีเดียวตายหมด โอ้ อุ้ยอื้อหือโอ้โห ให้โอกาสฉันได้โจมตีบ้างได้ไหมโอ้โห เดี๋ยว โอ้ยโอ้โห อ้าว เกาะแขนเอื้อ เกาะแขนแบบ นี้มัน ไม่ดี ผมจะจับคุณโขกกำแพงเข้าไปไอ้ หนุ่มเอ้ย โอ้โหแม่งไม่ได้วะ เอ้ย ขอหลบหน่อยได้ไหมหลบฉันหน่อย โอ้ยห่าง ขอสักดอกหนึ่งเถอะ ไม่ได้ <laughs> โอ้ย เฮ้ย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 ระยะฉันต้องไปตรงไหน เฮ้ยขอเก็บของก่อน โอ้โหเนี่ยไง เนี่ยผมกลับ กะระยะไม่ถูกอะลูนาต้าห่างมันเหมือนจะไม่ถึงก็ถึง เออชะงักไปดีดอกละสามร้อยเข้าไป โอ้ถึงกับชะงักเลยครับ เอาไปอยู่ดี โอ้โห มันไม่ง่าย กลับไปเล่นธนูดีกว่าไหมเนี่ยเพราะว่าผม ถ้าฟาด ถ้าไม่ตายไม่โดนทีหนึ่งนี่ก็ ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะเก็บถ้าไม่ตายใหม่แล้วก็จะฟาดมันลงไป มันเป็นตัวที่มันโจมตีต่อเนื่องไปหน่อยวะ เดี๋ยวเราคิดแผนกันละเราควรทำยังไงกับมันดี อ่าโอ้โหแม่งน่ากลัวชิบหาย เอ้ย เอาเราควรที่จะจับมันโขกกำแพงแล้วกัน เดี๋ยวขอดูกัน เอาเมื่อกี้ทำไมวะ อุ้ยโอ้โห โอ้ เออ โอ้โหโอ้โหยาหมดแล้วด้วย ฟันโอ้โห เอ้ย อีกทีนึงได้ไหม ขออีกทีนึงเออไอ้หนุ่ม นำ มาละบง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 สองร้อยห้าสิบหกเอง อืม โอ้ยมันก็ขยันกรีดจังเลย โอ้ย กิ้งหลบไม่ทัน โอ้ยโอ้โห อยู่ไหนวะ อืม โอ้ย ลมแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม มองไม่เห็นวะ โอ้ย โอ้ยขนาดกาดพอยติดแล้วนะ โอ้โหโอ้โหมันลุนลุนตาระดับไหนวะเนี่ยโอ้ไอ้หนุ่ม ไม่ โอ้โหผมขอขอขอ เฮ้ยกัดไม่ทันโอ้ย อ๋อไม่ใช่ระยะมัน โอ้โหทีซียาคุก็มา อ๋อหาไม่เจอหาไม่เจอเหรอ ไม่โดน <laughs> โอ้แล้วเลื่อนเหลือครึ่งหลอด <laughs> อีวันนี้จะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ หรือฉันต้องเลิกเลย เออ เดี๋ยวนะ เราเอาให้มันผ่านก่อนเนาะ โอ้ คือ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ถ้ามึงจะเล่นยากขนาดนี้อ่าไอ้มีม็อกซี่ด้วยวะ ไอ้เอาม็อกซี่วะ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> จริงๆนะ เฮ้ย เฮ้ยจำได้ว่ามันยากเหมือนกันนะถ้าเจอลูนาต้าเนี่ย กูอัดยาให้หมดเลยรอบนี้ เดี๋ยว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  โอ้ย ท่าอะไรกี้ต้องหลบยังไงวะ มาถึงก็เติมยาแล้วอะ อันนี้แค่พ่นไฟอันนี้นอกระยะ อันนี้คือพุ่งมาขย้ำเฉยๆโห เรียบร้อยเลยกู ไม่อยู่ใกล้กำแพงครับพลาดพลาดพลาด เดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามันอยู่นอกระยะเวลาเล่น หรือเปล่าวะ เฮ้ยมันชะงักว่ะ อืม เป็นอะไรแล้วโอ้โห อ่ามันหอนบ่อย ถ้ามันหอนบ่อยนี่มันแก้ไม่ได้ มีชะงักด้วย ต้องยิงตรงกลางหาง เนี่ยถ้ายิงด้านหลังหางจะไม่โดน อืม โอ้ย เมื่อกี้จะพูดผมพูดว่าอะไรวะ ยิงให้โดน โอ้ย ด้านข้างของหางอะไม่ใช่ด้านหลังตรงๆของหางอะ ไม่งั้นเราจะยิง ไม่เข้าอะโอ้โหแม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหแม่ง เดี๋ยวขอหาแบบโอ้โห เดี๋ยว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  เนี่ยคุณดูเวลาดูนะเวลาผมหลบหลบไม่พ้นจริงๆนะเพราะว่ามันโจมตีแบบต่อเนื่องนะ เออเออเออ อืม มันชาร์จมันชาร์จอยู่ โอ้โหมันชาร์จแป๊บเดียวเอง เนี่ยแล้วผมเจอลมลมของลูนาต้าโอ้ย โอ้ยิงนะเฮ้ย ยิงถ้ายิงตรง ยิงตรงๆของห่างมันโอ้โห ตรงนี้จะกระเด็นอีกเหรอวะ ให้กิ้งออกข้างเรื่อยๆครับเวลา เล่นกับลูนาต้าครับ ไม่ทันละ มันห่อ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือเวลาเรามันห่อเนี่ยมันจะกระโดดมาทันทีเลย โอ้ตายเลยวะ มึนซะด้วย โอ้โหเรียบร้อย อ่าขนาดศึกษามาแล้วนะ ห่อนปุ๊บกระโดดทันทีเลยโอ้โห timing มันดีมากเลยวะ เดี๋ยวนะอันนี้ต้องปรับระดับก่อน คือระดับของอารมณ์เรา มันไม่ต้องใช้ความนิ่งอ่ะเขาเรียกว่าใช้ความคึกให้มากกว่านี้ เราต้องคึกกว่านี้ <laughs> ไม่งั้นเราจะหลบหลบท่ามันไม่ทันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือต้องต้องพลิ้วกว่านี้ใช้ความนิ่งกับมันไม่ได้นะเพราะว่า แม่งมันมันตีแบบต่อเนื่องมากเลยอะ <laughs> โอ้ยากเกินว่ะ สมมติถ้าเรากิ้งออกขวาวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจับมันโคกกำแพงก่อน เอ้ยเอ้ยมันโอ้โหติดพาราไลซิสพอดีอ่ะงั้นกูก็ยิงก่อนงั้นอะ โอ้โหแม่งเกาะผิด โอ้โหแล้วมันกรีดไวจังวะอ้าวไปไหนอะ